สดจัดอิสราเอลรอให้เอาคืนการตอบโต้ของอิหร่านทุกทางเลือกเสี่ยงหายนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาตามติดกันต่อเกี่ยวกับสถานการณ์สงครามที่มันเกิดขึ้นทางฝั่งตะวันออกกลางนะครับซึ่งนับวันสงครามมันจะยิ่งดุเดือดเลือดพล่านขึ้นมาทุกทีนะครับการที่อิสราเอลโจมตีอิหร่านด้วยขีปนาวุธจนสามารถทำให้สถานกงสุลของอิหร่านในซีเรียนะครับต้องพังภาพไปในพริบตานะครับและก็เป็นผลให้ ทหารอันดับสูงของทางฝั่งของอิหร่านนะครับต้องสูญเสียไปสองนายนะครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ที่มันครุกรุ่นสงครามอิสราเอลของกับกลุ่มฮามาสกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะครับและก็อิหร่านที่เป็นตัวหนุนหลังนะครับความเข้มข้นของสงครามที่มันเกิดขึ้นจึงทำให้ภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับร้อนฉ่าขึ้นมาทันทีในขณะเดียวกันทางฝั่งฉนวนกาซานะครับก็ยังเฝ้ารอคอยว่าอิสราเอลจะมีการเปลี่ยนใจหรือเปล่าที่จะไม่ใช้ปฏิบัติการทางทหารภาคพื้นดินไปบุกเมืองราฟาซึ่งถือว่าเป็นแหล่งที่พักพิงแหล่งสุดท้ายของเหล่าชาวปาเลสไตน์นะครับซึ่งอิสราเอลก็ได้รับแรงกดดันจากนานาชาติโดยเฉพาะอเมริกานะครับที่ไม่เห็นด้วยกับแผนการนี้และอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่เป็นกลุ่มใหญ่ก็คือชาติมุสลิมในตะวันออกกลางและก็แอฟริกาเหนือนะครับเขาก็ออกมาประกาศนะครับว่าเตือนอิสราเอลตรงๆเลยว่าถ้าส่งกำลังทหารภาคพื้นดินไปบุกเมืองลาฟาก็เท่ากับว่าเปิดฉากรบกับโลกอาหรับทั้งโลกเลยขณะที่ฝั่งอิสราเอลนะครับด้านหนึ่งนะครับเขาก็เตรียมความพร้อมรับมือเสริมความแข็งแกร่งก็คือการเรียกกำลังพลสำรองเพื่อรับมือกับอิหร่านหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับอิสราเอลก็ได้ไปใช้เครื่องเครื่องบินรบนะครับ ยิงขีปนาวุธกับสถานทูตกงสุลอิหร่านในซีเรียซึ่งตอนนี้อิสราเอลก็ต้องรับมือรับศึกรอบด้านเลยก็ว่าได้ มันก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับแต่แทนที่อิสราเอลนั้นจะสลดนะครับเขากับปรากฏว่าอิสราเอลกลับมีการออกมาพูดว่าเขาไม่กลัวเลยนะครับหน้าไหนก็ตามเข้ามาเลยเขาบอกว่าจะรุมก็ได้จะเดียวก็ได้นี่คือคำพูดของใครครับรู้ไหมครับเป็นคำพูดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กลาโหมของอิสราเอลเพราะว่าเขาได้มีการมาป่าวประกาศนะครับว่าอิสราเอลเนี่ยยังคงดำเนินการที่จะ เปิดดำเนินการทุกพื้นที่ทุกแห่งเพื่อกำจัดศัตรูของเราและเราก็ต้องการมอบบทเรียนอันแสนแพงให้แก่คู่อริซึ่งแน่นอนนะครับว่าคงต้องส่งสัญญาณตรงไปถึงอิหร่านแน่นอน ในขณะเดียวกันนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์ก็ได้ออกรายงานว่าอิหร่านตอนนี้นะครับกำลังอยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับหลังจากที่อิสราเอลโจมตีสถานทูตในซีเรียว่าจะแก้แค้นอย่างไรเพื่อไม่ให้ทำให้ความขัดแย้งนั้นขยายวงโดยนักวิเคราะห์มองว่ารัฐบาลเตหะรานนะครับมีทางเลือกในการตอบโต้ กันหลายทางเหมือนกันทั้งการใช้กลุ่มตัวแทนเพื่อจัดการกับกองกำลังซึ่งสหรัฐเป็นพันธมิตรหลักของอิสราเอลโดยการโจมตีอิสราเอลโดยตรงหรือก็เพิ่มความเข้มข้นของโครงการนิวเคลียร์โดย ให้เจ้าหน้าที่สหรัฐหลายรายนะครับก็กล่าวกับรอยเตอร์ว่ากำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับว่ากลุ่มติดอาวุธที่อิหร่านหนุนหลังเนี่ยจะโจมตีทหารสหรัฐในซีเรียและก็อิรักเหมือนอย่างที่เคยทำมาในอดีตหรือไม่ทั้งนี้การโจมตีของอิหร่านยุติลงในช่วงที่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะครับหลังจากที่ทางวอชิงตันตอบโต้การสังหารทหารสหรัฐสามนายที่จอร์แดนด้วยการโจมตีทางอากาศหลายสิบครั้งโดยมุ่งเป้าไปที่กลุ่มติดอาวุธที่มีอิหร่านหนุนหลังทั้งในอิรักและก็ในซีเรีย และล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่อเมริกานะครับระบุว่ายังไม่มีข้อมูลข่าวกรองบ่งชี้ว่าจะมีการโจมตีทหารของอเมริกาขณะที่แหล่งข่าวรายหนึ่งเปิดเผยกับรอยเตอร์นะครับว่าอิหร่านกำลังเผชิญกับภาวะลำบากใจทั้งอยากตอบโต้เพื่อไม่ให้อิสราเอลโจมตีอีกพร้อมกับพร้อมๆไปกับอยากไม่อยากให้เกิดสงครามครั้งใหญ่เพราะถ้าหากว่าพวกเขาเลือกที่จะไม่ตอบโต้เลยก็เท่ากับว่าการป้องปรามที่ทำมานั้นเป็นเพียงแค่เสือกระดาษเท่านั้นโดยอิหร่านอาจจะเลือกใช้วิธีโจมตีสถานทูตอิสราเอลหรือไม่ก็อาคารของชาวยิวในต่างประเทศแทนก็ได้โดย เอเลียต เอฟบรามนะครับผู้เชี่ยวชาญตะวันออกกลางสภาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกลุ่มคลังสมองของอเมริกาเชื่อว่าอิหร่านนะครับไม่อยากทำสงครามใหญ่กับอิสราเอลแต่อาจจะเลือกที่จะเล่นงานผลประโยชน์ของอิสราเอลแทนซึ่งพวกเขาก็มีวิธีการตอบโต้มากมายเช่นการระเบิดสถานทูตของอิสราเอลด้านจอห์นอันเดอร์แมนนะครับผู้อำนวยการโครงการตะวันออกกลางกลุ่มคลังสมอง เอส เอส นะครับกรุงวอชิงตันก็ไม่คาดว่าอิหร่านนั้นจะตอบโต้ครั้งใหญ่นะครับเนื่องจากเขาไม่ได้สนใจสอนบทเรียนอิสราเอลมากไปกว่าการแสดงให้พันธมิตรในภูมิภาคตะวันออกกลางเห็นว่าตนเองนั้นไม่ได้อ่อนแอนอกจากนี้อิหร่านอาจจะตอบโต้ด้วยการเร่งโครงการนิวเคลียร์อย่างที่ทำมาตลอดนับตั้งแต่ สหรัฐอเมริกาถอนตัวออกจากข้อตกลงนิวเคลียร์เมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับด้วยการเร่งเสริมสมรรถนะยูเรเนียมให้สู่ระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นระดับที่สามารถทำระเบิดได้หรือการรื้อฟื้นงานออกแบบอาวุธอย่างไรก็ตามหากอิหร่านเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็อาจเปิดทางให้อิสราเอลและอเมริกานั้นตอบโต้กลับได้เช่นกัน ท่านผู้ฟังครับการกระทำของอิสราเอลนั้นถือว่าสร้างความโกรธเคืองให้แก่อิหร่าน อิหร่านก็ได้มีการออกประกาศกร้าวเลยนะครับว่าพวกเขานั้นจะต้องทำการเอาคืนอย่างสาสมแน่นอน แต่ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าการเอาคืนดังกล่าวนั้นมันจะเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร หากว่าจะย้อนไปดูเหตุการณ์นะครับที่มันเคยเกิดขึ้น กรณีที่มีการไปเล่นงานนายพลคนสำคัญก็คือพลเอกกัสเซมเซลมา นี่ก็เคยได้มีการถูกจัดการโดยอเมริกา แต่ว่าหลังจากวันที่ไปจัดการนายพลคนสำคัญรายนี้แล้วนะครับ อิหร่านก็ยังไม่ได้มีการปฏิบัติการเข้าไปเอาคืนในทันท่วงทีนะครับ ปล่อยให้เวลานะครับมันล่วงเลยไปนานประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับถึงจะมีการมาตรการในการตอบโต้เอาคืน เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องราวที่มันกำลังเกิดขึ้นต่ออิสราเอลเรื่องนี้นะครับอิหร่านนั้นก็คงทำตัวนิ่งๆอยู่แล้วก็ต้องมีการเอาคืนอย่างแน่นอน แต่ว่าจะเอาคืนอย่างไรที่ไหนเวลาไหนนั้นก็ต้องเฝ้าติดตามกันต่อไป แต่เชื่อว่านะครับอิหร่านเขาต้องเอาคืนอย่างแน่นอน แล้วเรื่องนี้ถามว่าอิสราเอลรู้ไหมครับ เขาก็ตอบว่ารู้ ซึ่งข่าวกรองของอิสราเอลเขาก็ได้มีการบ่งบอกว่าอิหร่านนั้นมีการเข้ามาวางแผนครับในประเทศซีเรีย แล้วก็ทำการต่อขยายไปยังกลุ่มสาขาต่างๆ เพื่อเข้ามาปฏิบัติการตรงต่ออิสราเอล เพราะฉะนั้นเมื่ออิสราเอลมีการรับทราบเรื่องราวของข่าวกรองแล้ว พวกเขาก็คงจะไม่อยู่นิ่งนะครับ พวกเขาก็จะต้องมีการเปิดปฏิบัติการทางทหารเพื่อทำการตอบโต้อย่างทันที หรือว่าต้องลงมือชิงไปก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เหตุการณ์นั้นรุนแรงมันเกิดขึ้นมากกว่านี้ แต่ว่าในเรื่องนี้นะครับผู้แทนของอิหร่านประจำ ยู เอ็น นะครับเขาก็ได้มีการออกมาแถลงการประณามการโจมตีครั้งนี้เรียกว่ามันเป็นการละเมิดกฎบัตรของ ยู เอ็น ในหลักพื้นฐานก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ ก็คือการโจมตีสถานทูตนั่นเอง ซึ่งมันผิดหลักแล้วก็ผิดกฎอิหร่านต้องการจะสื่อว่าการกระทำของอิสราเอลเหมือนว่าไม่ได้ยี่ระต่อกฎบัตรของโลก คือมันมักจะมีการเข้ามาละเมิดเรื่องของกฎบัตร อิหร่านมองว่าการกระทำของอิสราเอลนะครับ มักจะมีการเข้ามาคุกคามสันติภาพและก็ความมั่นคงของเขตตะวันออกกลาง คืออิหร่านเนี่ยคงต้องการจะสร้างความชอบธรรมในเวทีโลก คือ ยู เอ็น คือต้องการประณามอิสราเอลให้ ยู เอ็น ทราบ และการกระทำนี้นะครับมันไม่ถูกต้อง และอิหร่านก็คงต้องหาทางหาความชอบธรรมในการจัดการต่อไป เมื่อมีการใช้เวทีโลกประณามอิสราเอลแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือ การที่อิหร่านจะใช้กำลังทหารเป้าหมายต่อไปคืออิสราเอลนั่นเอง แต่ว่าการโจมตีครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ต้องลุ้นกันว่าอิหร่านนั้นจะกล้าเล่นตรงต่ออิสราเอลหรือไม่ หรือว่าต้องมีการใช้กลุ่มสาขานรกต่างๆ ตัวแทนต่างๆครับ มีการเข้ามาจัดการโจมตีแทน พวกเขานั้นมันบ่งชี้ได้ว่าอิหร่านเนี่ยจะกล้าเผชิญหน้ากับอิสราเอลตรงๆหรือเปล่าแค่นั้นเอง รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ